สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่องโชคดีดอน ยูทูบ นำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับ สองทุ่มสามสิบห้านาทีโดยประมาณนะครับสามสิบเอ็ดพฤษภาคมสองห้าหกเจ็ด วันนี้แจ้งพี่น้องอสมทั่วประเทศครับยอดหักฌกสอสม ที่จะหักวันที่สิบสี่มิถุนายนนี้หักเท่าไหร่ครับ ซึ่งวันที่สิบสี่มิถุนายนสองห้าหกเจ็ดนี้เป็นวันโอนเงินค่าป่วยการอสม สองพัน บาทครับ เป็นค่าป่วยการของเดือนพฤษภาคมสองห้าหกเจ็ดโอนวันที่สิบสี่มิถุนายนสองห้าหกเจ็ดนะครับ ส่วนใครที่เป็นสมาชิกฌกสอสม ไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นตัวอสมเองนะครับหรือว่าเจ้าหน้าที่สาธารณสุขที่สมัครเป็นสมาชิกฌกสอสมหรือว่าคู่สมรสอสมจะโดนหักฌกสอสมรอบนี้เท่าไหร่ ไปช่วยทายาทผู้เสียชีวิตกี่รายชมและฟังรายละเอียดครับ อันนี้เป็นข้อมูลจากสมาคมฌกสอสมแห่งประเทศไทยณวันนี้ครับวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมสองห้าหกเจ็ดมีการประชุมคณะกรรมการสมาคม เขาประชุมกันถือว่าเป็นการประชุมรอบมิถุนายนสองห้าหกเจ็ดเพราะว่า จริงๆแล้วเขาควรจะไปประชุมในเดือนมิถุนายนแต่ว่าเนื่องจากช่วงต้นเดือนมิถุนายนมีวันหยุดยาวหลายวัน วันที่หนึ่ง สอง สามทำนองนี้ ทำให้การประชุมอาจจะล่าช้านะครับเขาเลยเลื่อนมาประชุมวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมสองห้าหกเจ็ด ซึ่งเป็นการประชุมของเดือนมิถุนายนนะครับ สรุปสมาชิกฌกสอสมณปัจจุบันมี หนึ่งล้านสามแสนสามหมื่นเก้าพันแปดร้อยยี่สิบแปด คนนะครับ สมาชิกเสียชีวิตหนึ่งรายเขาจะหักช่วย สี่สิบเอ็ด สตางค์หักจากคนที่มีชีวิตอยู่นี่ ไปช่วย สี่สิบเอ็ด สตางค์นะครับต่อการเสียชีวิตหนึ่งราย จำนวนเสียชีวิต เก้าร้อยเก้าสิบสี่ รายนะครับในช่วงวันที่หนึ่งถึงยี่สิบแปด พฤษภาคมสองห้าหกเจ็ดที่ผ่านมา มีทายาทผู้เสียชีวิตส่งเรื่องขอรับเงินถึงสมาคมนะครับที่มีเอกสารครบถ้วนถูกต้องนะครับ เก้าร้อยเก้าสิบสี่ รายนะครับเสียชีวิต สมาคมฌกสอสมจะหักจากสมาชิกที่ยังมีชีวิตอยู่ หนึ่งล้านสามแสนสามหมื่น เก้าพันแปดร้อยยี่สิบแปด คนนี่คนละสี่ร้อยเจ็ดบาทห้าสิบสี่สตางค์โดยจะหักในวันที่สิบสี่มิถุนายนสองห้าหกเจ็ดนะครับ จะหัก ถ้าหากว่าหักได้ทุกคนโดยไม่มีใครค้างจ่ายเลยนะครับ ยอดหักจะหักได้ประมาณ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพันสามร้อยยี่สิบเก้าบาทสี่สิบแปดสตางค์นะครับ แต่เวลาโอน ถ้าว่าหักได้หมดเลยทุกคนเลยนี่ไม่มีใครค้างนะครับ สมาคมเขาจะหักไว้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไว้เป็นค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานของสมาคม ยอดเหลือหลังจากหัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับทายาทจะได้รับ ห้าแสนสี่หมื่นสามพันแปดร้อยสามสิบหกบาทสิบเก้าสตางค์นะครับ ซึ่งเขาจะโอนภายในไม่เกิน ภายในไม่เกินยี่สิบสี่มิถุนายนสองห้าหกเจ็ด นะครับ แต่ถ้าหากว่าในวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด หักจากสมาชิกไม่ได้ครบทุกรายมีคนค้างจ่ายมีคนหักไม่ได้ สมาคมเขาก็จะโอนครั้งที่หนึ่ง ไปก่อนภายในไม่เกิน ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด โดยจะโอนเท่าที่หักได้ จากสมาชิกเมื่อวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนะครับ หักได้เท่าไหร่โอนไปก่อน หลังจากนั้นก็จะตามหักจากสมาชิกที่ยังหักไม่ได้ และจะโอนเพิ่มเติมให้กับทายาทสมาชิกอีกภายใน เก้าสิบ วันนับจากวันโอนครั้งแรกนี่คือหลักเกณฑ์ครับ แต่จริงๆที่ผ่านมาก็ เกิน เก้าสิบ วันทั้งนั้นนะครับในการโอนอีกรอบต่อไปเพราะว่า กว่าจะหักจากสมาชิกได้มันใช้เวลานานก็ เลยมีการช้ากว่า เก้าสิบ วันช้ากว่าหลักเกณฑ์นะครับ นี่คือ ข้อมูลการประชุมสมาคมฌกสอสมแห่งประเทศไทย สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด นี่ครับเป็นผลสรุปจากการประชุมคณะกรรมการวันนี้นะครับ สำหรับสมาชิกฌกสอสมนะครับใครไม่ค้างจ่ายเดือนก่อนๆเลยนะครับ สิบสี่ มิถุนายนนี้ก็จะหัก สี่ร้อยเจ็ดบาทห้าสิบสี่ สตางค์นะครับ เพื่อไปช่วยทายาทผู้เสียชีวิต เก้าร้อยเก้าสิบสี่ รายนะครับ ใครไม่ค้างจ่ายหักเท่านี้ สี่ร้อยเจ็ดบาทห้าสิบสี่ สตางค์ ใครมีค้างจ่ายเดือนก่อนๆก็หักมากกว่านี้ตามรายการที่ตนเองค้างนะครับ สำหรับคลิปนี้แจ้งข้อมูลข่าวสารให้กับพี่น้องอสมได้ทราบไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ